ในวิดีโอนี้ ผมจะบอกวิธีฟาร์มของให้เร็วที่สุด ที่ทุกคนสามารถทำตามได้ง่าย ๆ และนี่คือพื้นฐานที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการรับมือปีศาจใหม่ เนื้อหาในวันนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 เข้าเกมมาต้องรีบอัพแคมป์ไฟให้เต็มก่อน โดยในช่วงเริ่มต้นคืนแรกให้เราตัดไม้จนแคมป์เวล2หรือเวล3ก็ได้แล้วแต่คนถนัด จากนั้นให้เราวิ่ง route แรกโดยเก็บเพียงแค่ถ่านเท่านั้น และวนเก็บถ่านไปเรื่อยๆ โดยยังไม่เก็บสิ่งอื่นเลยที่อาจจะรกกระเป๋า เพราะพวกเศษเหล็กพวกนั้นเราสามารถมาเก็บทีหลังได้ครับ หลังจากที่เราได้ถุงที่ดีขึ้นแล้ว แต่ถ้าเจอกล่องที่มีลักษณะเป็นเหมือนกับกล่องอาวุธเนี่ยให้เราเปิดไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้ามาแบบไม่มีคลาสเลย เราจะไม่มีอาวุธสู้เลยนะ นอกจากขวานเก่าๆเนี่ย หมายความว่าเราจะสู้มอนอะไรไม่ได้เลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเจอกล่องที่มีลักษณะคล้ายๆกับเป็นกล่องอาวุธเนี่ยเราก็ควรต้องเปิดเอาไว้ด้วยนะ เพราะมันจะสำคัญมากๆในวันถัดๆไปครับ ข้อที่ 2 เมื่อเริ่มต้นคืนที่ 2 แล้วให้เรารีบหาขากระต่ายให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อไปแลกของกับพ่อค้าหนัง โดยสิ่งที่เราจะแลกจะเป็น good rack เท่านั้น เพื่อให้เราสามารถเก็บของจากการฟาร์มได้มากขึ้น เพราะถ้าเรามี good rack แล้วเนี่ยเราจะเริ่มเก็บอย่างอื่นที่ไม่ใช่ถ่านได้แล้วนะครับ เพราะว่าช่องเก็บของเราเนี่ยมันเริ่มใหญ่แล้ว แต่ว่าในกรณีที่หลายคนเนี่ยเก็บ good rack มาได้อยู่แล้วเนี่ยครับก็ให้เราหยิบเป็นอย่างอื่นแทนนะ ซึ่งผมจะแนะนำเป็นขวานดีมากที่สุดแล้วครับ เพราะขวานดีเนี่ยมันทำให้เราสามารถสู้กับมอนได้ในกรณีที่เรายังไม่เจออาวุธเลย แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้อาวุธเลยจากการวิ่งในคืนที่1เนี่ยครับให้เราหาหนังหมาป่ามาด้วยนะ หนังหมาป่าเอามาแลกเป็นหอกเนี่ยครับมันจะดีกว่าใช้ขวานสู้เองมากๆ เพราะว่าการมีหอกเนี่ยมันจะทำให้เราตีหมาแค่3ครั้ง ในขณะที่ถ้าใช้ขวานเนี่ยจะตีประมาณ5ครั้ง แถมสิ่งที่ต่างจริงๆก็คือระยะตีครับ การที่เราใช้หอกเนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสเลือดลดน้อยกว่าการใช้ขวานมากๆ ข้อที่ 3 พวกของดีๆ มักอยู่ในกล่องดีๆ และกล่องดีๆ ก็มักจะอยู่ไกลเสมอ เพราะบริเวณที่จะมีการ drop กล่องทองมากที่สุด ก็คือบริเวณแคมป์ที่ 4 เป็นต้นไป นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรอัพแคมป์ไฟให้เร็วที่สุดก่อน ออริกไกตันร้านขายของ Roblox ราคาถูกที่สุด เปิดมานานมียอดขายเกิน 1 ล้านชิ้น ของแต่ละชิ้นถูกมากซื้อเหมือนซื้อขนมเลยครับ 1,000 เพชรราคาแค่ 10 กว่าบาทเอง ตอนนี้มีโปรแจกเพชรด้วยนะ ถ้าใครหาร้านดีๆ บอกเลยว่าห้ามพลาด ข้อที่ 4 ยังไม่จำเป็นต้องช่วยเด็กนะครับ เพราะว่าการช่วยเด็กมันจะทำให้เราเสียเวลามากเลย ถ้าเรายังมีอุปกรณ์น้อย ถึงแม้ว่ามันจะทำให้วันของเราคูณเร็วขึ้นมากก็ตาม แต่ว่าถ้าเราใช้เวลากับการวิ่งหาทรัพยากรจนแน่นก่อนเนี่ย แล้วตอนมาช่วยเด็กทีหลังมันจะใช้เวลาน้อยลงมากๆเลย แต่ถ้าใครอยากให้วันมันคูณไวๆเนี่ย ผมแนะนำให้ craft เตียงก่อนนะครับ เพราะว่าการ craft เตียงเนี่ยมันเสียเวลาน้อยกว่ามากๆเลยนะ เราวิ่งหาทรัพยากรอยู่แล้วครับ พวกทรัพยากรไม้เหล็กอะไรพวกนี้เราหามาได้แป๊บเดียวอยู่แล้วคูณเตียงให้เต็มก่อน แล้วจากนั้นเราถึงไปช่วยเด็กมาคูณเพิ่ม ข้อที่ 5 การยึดสถานที่สำคัญ ในเกมนี้จะมีสถานที่สำคัญอยู่ประมาณ 8 ที่ถ้าเราอยากได้ของที่เร็วที่สุด สถานที่ที่ 1 Stronghold โดยสถานที่นี้จะให้กล่องแดง 1 กล่องแบบการันตี แต่จำเป็นจะต้องต่อสู้เยอะนิดนึงนะกว่าจะได้ สถานที่ที่ 2 ฐานทัพของพวก cultist โดยฐานทัพจะมีลักษณะเป็นสิ่งปลูกสร้างสีเขียว จะการันตีกล่องทองประมาณ 4 กล่องขึ้นไป และบางครั้งก็อาจจะได้มากกว่านี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ยึดง่ายและก็คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ เพราะ cultist ที่เฝ้าที่เนี่ยน้อยมากๆ แล้วกล่องที่ให้เนี่ยก็เยอะสุดๆเลย สถานที่ที่ 3 ศูนย์วิจัยสีขาว โดยในศูนย์วิจัยนี้จะมีห้องทดลองลับอยู่ด้านใน ส่วนมากจะการันตีกล่องทองให้เรา 2 กล่อง กล่องที่ 1 จะวางอยู่บนเตียงเหล็ก และอีกกล่องหนึ่งจะอยู่ในห้องสีขาวด้านใน แต่บางทีเวลาผมไปมันก็เห็นเป็นกล่องอาวุธกับกล่องทองนะ บางทีมันอาจจะขึ้นอยู่กับรอบละมั้ง แต่ผมคิดว่าประมาณ 80% เนี่ยน่าจะเป็นกล่องทอง 2 กล่องครับ เพราะว่าผมเล่นมาค่อนข้างเยอะ ส่วนมากก็ได้เป็นกล่องทองนะ สถานที่ที่ 4 ตึกร้าง สถานที่เนี้ยมันจะหายากหน่อยนึง เพราะว่าในบางครั้งอ่ะมันก็จะไม่เจนมาให้ แต่ถ้าเราเจอเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ เพราะว่านี่คือหนึ่งในสถานที่ที่ยึดง่ายและได้ของคุ้มมากที่สุดในเกม การันตีกล่องทอง 3 กล่องบวกๆ สถานที่ที่ 5 กล่องเก็บอาวุธ อันเนี้ยหาได้ง่ายและอยู่ไปทั่วแมปเลยครับ และเป็นสถานที่ที่คุ้มค่าที่สุดในการไปเปิด เพราะว่าอันเนี้ยเราไม่ต้องสู้กับอะไรเลย แล้วก็การันตีว่าจะมีปืนกับกระสุนให้เราแบบแน่นอน ถ้าใครยังไม่มีอาวุธเนี่ยก็รีบหาที่แบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปหยิบอาวุธก่อนได้เลย สถานที่ที่ 6 เหมืองถ่าน ดูเผินๆมันอาจจะเป็นที่ที่ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่นี่คือหนึ่งในสถานที่สำคัญที่สุดของช่วงต้นเกมนะครับ เพราะเราจะได้ถ่านประมาณ 5 อันในทุกครั้งที่มาที่นี่ ซึ่งถ่าน 5 อันเนี่ยสามารถเติมแคมป์เวล 4 จนเกือบเต็มได้เลยนะ และมันจะเป็น boost สำคัญมากๆครับในการอัพแคมป์ไฟให้เต็มไวๆ 7 ร้านยา ที่นี่อาจจะไม่ได้มีกล่องสมบัติ peak ๆให้เราได้เจอเท่าไหร่ แต่เป็นที่ที่ดีมากสำหรับการหายาหรือของสำหรับชุบเพื่อน โดยการันตีอยู่ที่ 2 ชิ้นแน่นอนในทุกครั้งที่เราไป loot รวมถึงมีเก้าอี้เหล็กที่เป็นทรัพยากรที่ให้เหล็กเยอะเป็นอันดับต้นๆของเกมอีกด้วย สถานที่ที่ 8 โบสถ์ของพวก cultist ในโบสถ์เนี่ยจะคล้ายๆกับร้านยาเลยครับ ก็คือเราจะไม่ค่อยได้กล่องอะไรที่มัน peak ๆมากหรอก แต่ว่าเราจะได้ยาเยอะกว่ามากเลย โดยการันตียาประมาณ 4 ชิ้นต่อ 1 ที่ และหลายๆครั้งเนี่ยก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับ และจะมีกล่องอยู่ด้านหน้าด้วยกล่องหนึ่ง ซึ่งส่วนมากกล่องตรงเนี้ยก็มักจะเป็นกล่องสีทองนะ เพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างไกลแล้ว แต่บางครั้งเราดวงไม่ดีก็ได้เป็นกล่องอาวุธเหมือนกัน ข้อที่ 6 การบุกป่าลาวา ป่าลาวาที่อัปเดตมาใหม่ถือเป็นไบโอมที่โหดมากๆ มอนแต่ละตัวเนี่ยทั้งตีเร็วและก็แรงมากๆด้วย แต่ว่ามันจะมีวิธีรับมือกับพวกเขาง่ายๆ ก็คือล่อเขาไปที่บ่อลาวาใกล้ๆ มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงกว่าพวกเขาจะแช่จนตายหมด แต่ว่ามันช่วยประหยัดทรัพยากรมากๆ แต่ถ้าใครมั่นใจในความเก่งของตัวเอง คิดว่าตัวเองกระโดดแม่นเนี่ย ก็ล่อไปที่แท่นบูชาใหญ่ได้เลยนะครับ วิธีนี้เนี่ยจะเร็วกว่ามากเลย แล้วก็ยังได้ของเยอะด้วยนะ ส่วนเหตุผลของการบุกป่าลาวา ก็คือของใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยครับ มันจะมีของ OP อยู่มากมายเลยในกล่อง ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเก่งกว่าของเก่าจนแทบแบบมองไม่เห็นกันแล้วอะ เพราะว่า Morning Star ที่เคยโหดที่สุด ถ้าเทียบกับดาบ Inferno ตอนนี้ผมว่าห่างกันมาก และที่เนี่ยกล่องทุกกล่องเลยครับ จะเป็นกล่องที่เปิดแล้วคุ้มที่สุด เพราะมันไม่มีไอเทมไหนที่เรารู้สึกว่าเปิดมาแล้วมันอ่อนเลยอะบางทีอยู่ตรงนู้นมันเปิดได้น้ำมันได้เสื้อเกราะหนังบ้าง แต่ถ้าเป็นที่นี่เนี่ยครับไม่มีอันไหนที่เราเปิดแล้วไม่คุ้มค่าเลยนะ ทุกอย่างคือดีหมดนะครับไม่อีกนิดนึงก็คือ 2 อย่างที่จะมาในอัปเดตหน้านะครับ เผื่อว่าหลายคนเนี่ยจะไม่ทัน โดยสิ่งหนึ่งที่คนน่าจะยังไม่รู้มากที่สุดแล้วก็คือบอส cultist ใหม่นะครับ ซึ่งบอสใหม่ตัวนี้เนี่ยผู้พัฒนาได้เฉลยตั้งแต่ตอนอัปเดตครั้งที่แล้วแล้วนะว่ามันมีหน้าตายังไงและมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ โดยสิ่งที่เขาเฉลยออกมาเนี่ยเขาจะเฉลยในอัปเดตปาร์ตี้นะ และตอนนั้นเนี่ยบอสตัวนี้ก็ยังไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ แต่เขาบอกอยู่ว่ามันจะกลับมาอีกครั้งในสัปดาห์หน้า และเนี่ยอาจจะเป็นบอสที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมที่เราจะได้ต่อสู้ด้วยก็ได้ครับ หมายถึงนับแค่พวกบอสที่สามารถสู้ได้นะ เรายิงฆ่าเขาได้ไม่นับพวกปีศาจนะครับ แต่ว่าบอส cultist เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นบอสที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่กำลังจะมาก็คือปีศาจตนใหม่ครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเห็นคนกระจายข่าวกันค่อนข้างไวนะ ผมเดาว่าหลายคนเนี่ยน่าจะพอรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นปีศาจที่มีรูปร่างเป็นแพะผสมกับมนุษย์ แต่ว่ามันมี leak เพิ่มเติมนิดหน่อยครับที่เขาเขียนเข้ามาก็คือ เจ้าปีศาจตัวเนี้ยมันมีพลังสูงมาก จนแม้กระทั่งกวางกับนกฮูกเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้เหมือนกันนะ โดยใน leak เนี่ยครับเขามีเขียนเพิ่มเติมว่าปีศาจตัวเนี้ยมันโกรธมาก และตอนนี้มันอยู่เหนือการควบคุม จึงเป็นไปได้สูงมากเลยครับว่าเจ้าปีศาจเนี่ยมันจะมาไล่ล่าเราในทั้งที่มันโกรธมันจะตาแดงตลอดเวลาแน่ๆ แต่การที่มีการเขียนเอาไว้ว่าปีศาจตัวนี้กำลังโกรธจนอยู่เหนือการควบคุมเนี่ยผมเดาว่าพวก cultist นะครับก่อนหน้านี้น่าจะเคยควบคุมเจ้าปีศาจตัวนี้เอาไว้ก่อน แต่ตอนเนี้ยมันอาจจะมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้ควบคุมไม่ได้อีกแล้ว มันก็เลยหลุดออกมาแล้วก็เตรียมมากระทืบเราในสัปดาห์หน้าครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับ ก็คือมันจะไม่ได้มีอะไรมากแค่มาสอนฟาร์มให้ไวที่สุดเท่านั้นเอง เพราะว่าผมเห็นหลาย ๆ คนตอนเนี้ยยังไม่สามารถฟาร์มของได้ทันเลย แล้วตัวปีศาจใหม่ก็กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเราไม่อัพความสามารถของเราให้ไวเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่ทันอัปเดตนะ เราจะอดได้ดูปีศาจตัวใหม่ เพราะผมเดาว่าปีศาจตัวใหม่เนี่ยครับน่าจะต้องบูชายัญนะมันถึงจะออกมาวิ่งไล่เรา ซึ่งการบูชายัญก็น่าจะเกิดที่ป่าลาวา แล้วตอนนี้ผมเห็นหลายคนนะยังหาทางรับมือกับป่าลาวาไม่ได้เลย ก็เลยเป็นคลิปนี้ออกมาพูดนะครับ ถ้าทุกคนมีของแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะสู้ได้ง่ายขึ้นนะ หรือไม่งั้นก็แค่ล่อเขาลงบ่อลาวาตามที่ผมพาไปทำในคลิปนี้ครับ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าทุกคนเนี่ยคิดยังไงกับเนื้อหาของผมในวันนี้บ้าง หมายถึงว่าคิดยังไงกับเจ้าปีศาจตัวใหม่หรือว่าเทคนิคใหม่ๆ หรือใครมีเทคนิคใหม่ที่แบบผมอาจจะยังไม่รู้เนี่ยมาแชร์กันหน่อยก็ดีนะครับ คนทั่วไปเนี่ยจะได้สามารถเล่นได้ด้วย เพราะตอนนี้หลายๆคนนะผมเห็นตาม meta ไม่ค่อยทันนะ บางคนยังไม่เคยไปป่าหิมะเลยนะ ป่าหิมะเขาหายไปแล้วนะครับ กว่าจะมาอีกทีก็2สัปดาห์หน้า โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้เนื้อหาก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูวิดีโอมาจนจบมาจนถึงตอนนี้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ